สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้นะคะจะมาชวนทำแซนด์วิชนะคะ ไส้ง่ายๆทั้งหมดสี่ไส้เนาะ อันนี้ก็เป็นส่วนผสมนะคะ แล้วก็วัตถุดิบนะคะ ตามนี้เลยค่ะ ก็จะมีขนมปังนะคะ แล้วก็มีผักสลัดนะคะ มายองเนส มะเขือเทศ หัวหอม ข้าวโพดนะคะ ปูอัด ไข่ไก่ หมูหยอง ทูน่ากระป๋องนะคะ แล้วก็พริกเผาค่ะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนการทำกันเลยนะคะ ไส้แรกนะคะ จะทำเป็นไส้ทูน่านะคะ ก่อนอื่นก็เอาน้ำ น้ำ เอ่อ น้ำทูน่านะคะ เอาออกก่อนเนาะ แล้วก็ต้นหอมนะคะ ต้นหอมเนี่ยจะทำเป็นแบบว่าแว่นๆ หรือว่าจะซอยละเอียดก็ได้นะคะ แต่ว่าแต่แบบชอบซอยแบบละเอียดละเอียดมากกว่าใส่ต้นหอมซอยละเอียดลงไปนะคะ ใส่ทูน่า แล้วก็ใส่ข้าวโพด ได้มายองเนสนะเสร็จแล้วทำแบบนี้เสร็จแล้วนะคะ เธอก็จะเอาไปเข้าไมโครเวฟหนึ่งนาทีค่ะ เดี๋ยวมาเตรียมไส้ที่สองต่อนะคะ ก็ใส่ต้นหอมลงไป ทำเหมือนไส้ทูน่านะคะ แต่ว่าเปลี่ยนเป็นปูอัด เนี่ยค่ะ ปูอัด ใส่ลงไปเลย ยีปูอัดให้ละเอียดหน่อยนะคะ ก็ตามด้วยมายองเนสค่ะ ต่อหนึ่งชิ้นจะใช้ขนมปังสามแผ่นนะคะ เพราะว่าจะทำสามชั้น ตัดขอบออกก่อนค่ะ พยายามอย่าให้เลอะขอบตรงนี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาตัดไส้มันจะทะลัก พยายามให้มันอยู่ตรงกลางนะคะ เวลาตัดแล้วมันจะได้สวย แล้วก็ประกบ แล้วก็ถ่ายไส้ เสร็จแล้วก็จะห่อไว้แบบนี้นะคะ เพราะว่า ขนมปังจะได้ไม่แข็ง โอเค ต่อไปไส้สุดท้ายนะคะ เป็นไส้ไข่ดาว ตอนนี้ก็ทอดไข่ก่อนค่ะ ใช้น้ำมันน้อยๆนะคะ แล้วก็ไฟไม่ร้อนมากนะคะ ไข่ดาวจะได้ สวยๆนะคะ นี่ค่ะ ไส้ไข่ดาวก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ครบทั้งสี่ไส้แล้วนะคะ